สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับวันนี้เราจะมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับหลักข้อเชื่ออัครทูต พี่น้องครับ หลักข้อเชื่ออัครทูตนั้นเป็นหลักข้อเชื่อที่ มีอายุมากกว่าพันปี และหลักข้อเชื่อนี้เป็นหลักข้อเชื่อที่ได้ เป็น มูลฐานพื้นฐานของการที่ความเชื่อคริสเตียนนั้นวางอยู่ที่นี่ และตรงนี้ทำให้เราแตกต่างจากความเชื่ออื่นๆ โดยเฉพาะยิ่งความเชื่อที่เกี่ยวข้องกับองค์พระเยซูคริสต์ องค์พระเยซูคริสต์ในหลายๆศาสนานะครับที่มีพระเจ้าองค์เดียว ก็จะนับถือว่าพระเยซูนั้นเป็น prophet หรือเป็นผู้เผยพระวจนะ แต่สำหรับเราพระเยซูเป็นมากกว่านั้น คริสเตียนเราถือว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้า เป็นพระผู้ช่วยให้รอดอันนี้คือหลักที่สำคัญมาก เพราะฉะนั้นในเช้าวันนี้นะครับก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหา พระวจนะของพระเจ้าขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ในเช้าวันนี้ ข้าพงค์ทั้งหลายขอกราบนมัสการพระองค์ ขอเทิดทูนสรรเสริญพระองค์นมัสการพระองค์ด้วยจิตวิญญาณและความจริง และขอให้พระวจนะของพระเจ้า ได้เกิดผลในชีวิตของข้าพงหลาย นำมาซึ่งความศรัทธาในองค์พระเยซูคริสต์ที่ถูกต้อง และให้พระวจนะของพระเจ้านั้นเป็นโคมส่องเท้าเป็นแสงสว่างตามทางเดินมรรคาชีวิตของข้าพงค์ทั้งหลายด้วย ขอมอบเวลาต่อไปนี้ให้อยู่ในการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ โปรดประทานสติปัญญาประทานความเข้าใจ เพื่อที่ข้าพงหลายนั้นจะได้ติดตามพระเยซูตลอดไป ขอขอบพระคุณพระองค์ประทานความมั่นใจให้กับข้าพงค์ทั้งหลาย เพื่อที่ชีวิตของข้าพงหลายนั้นจะอยู่เพื่อถวายเกียรติพระเจ้าสูงสุด ขอบพระคุณพระองค์ อธิษฐานกราบทูลในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขออนุญาตทบทวนนะครับพระเยซูเป็นพระเจ้าแท้ และเมื่อครั้งที่แล้วนะครับ พูดถึงเรื่องของพระนามของพระเยซู พระเยซูไม่เพียงแต่เป็นพระเจ้าแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ พระเยซูยังทรงเป็นมนุษย์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าถามว่าพระเยซูเป็นใคร คำว่าเยซูแปลว่าผู้ช่วยให้รอด คริสต์แปลว่าผู้ที่ถูกเจิมหรือกษัตริย์ ฉะนั้นพระเยซูคริสต์คือพระเจ้าที่แท้จริงที่ทรง ประทับอยู่กับพระบิดาตั้งแต่นิรันดร์กาลจนถึงนิรันดร์กาล และในขณะเดียวกันครับพระเยซูทรงเป็นมนุษย์แท้ ทรงถือกำเนิดจากมารีสาวพรหมจารีเราจะมาอ่านหลักข้อเชื่ออัครทูตด้วยกันนะครับ หลักข้อเชื่ออัครทูตนะครับขอเชิญอ่านพร้อมกัน ข้าพเจ้าเชื่อวางใจในพระเจ้าพระบิดาผู้ทรงฤทธิ์ที่สุด ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก ข้าพเจ้าเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์ พระบุตรองค์เดียวของพระบิดา ทรงปฏิสนธิโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ทรงกำเนิดจากมารีสาวพรหมจารี ทรงทนทุกข์ทรมานในสมัยที่ปอนทิอัสปิลาตปกครอง ทรงถูกตรึงที่กางเขนแล้วมรณา ทรงถูกบรรจุไว้ในอุโมงค์เสด็จลงสู่แดนมรณา ในวันที่สามทรงคืนพระชน พระองค์เสด็จขึ้นสวรรค์ประทับณเบื้องขวาของพระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์ที่สุด จากที่นั่นพระองค์จะเสด็จมาพิพากษาคนเป็นและคนตาย ข้าพเจ้าเชื่อวางใจในพระวิญญาณบริสุทธิ์ และเชื่อมั่นในสากลคริสตจักรบริสุทธิ์ ในการร่วมสมานฉันท์ระหว่างธรรมิกชน การอภัยโทษบาป การที่กายคืนชีพและสมบูรณ์ชีพนิรันดร์อาเมน ตอนนี้เราเข้าสู่ภาคที่สองก็คือภาคของพระเยซู นะครับสองสองสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงเรื่องพระเจ้าพระบิดาผู้ทรงฤทธิ์ที่สุด วันนี้เราเข้าถึงพระเยซูซึ่งเป็นพระเจ้าแท้และเป็นมนุษย์แท้ในเวลาเดียวกันครับ ทีนี้เรามาดูนะครับว่าการที่จะเป็นพระเจ้าเนี่ยจะต้องมีพระลักษณะอะไรบ้างนะครับ มีอยู่ห้าประการครับในเช้าวันนี้นะครับ ในพระธรรมยอห์นบทที่หนึ่งข้อที่หนึ่งและข้อที่สอง หลายๆท่าน คงจะทราบดีนะครับเพราะเราอ่านพระคัมภีร์ยอห์นเนี่ยมากเรียกว่าแทบจะมากที่สุดเลยในพระคัมภีร์ใหม่นะครับ เชิญอ่านพร้อมกันนะครับ ในปฐมกาลพระวาทะทรงดำรงอยู่ และพระวาทะทรงอยู่กับพระเจ้า และพระวาทะทรงเป็นพระเจ้า ในปฐมกาลพระองค์ทรงอยู่กับพระเจ้าตรงนี้ครับเราจะเห็นว่าความเป็นนิรันดร์กาลของพระเยซู ถ้าเราอ่านต่อไปเนี่ยเราจะเห็นว่า ในพระคัมภีร์ยอห์นเองเฉลยครับว่าพระวาทะคือพระเยซูคริสต์ครับพระวาทะทรงบังเกิดเป็นมนุษย์ทรงอยู่ท่ามกลางเรา บังเกิดเป็นเนื้อหนังครับ เพราะฉะนั้น ตรงนี้จะหมายความถึงใครอื่นไม่ได้เลยเว้นไว้แต่หมายความถึงองค์พระเยซูคริสต์ ฉะนั้นในปฐมกาลพระวาทะทรงดำรงอยู่นั่นหมายความว่าความเป็นนิรันดร์ของพระเยซู และการทรงสถิตประทับอยู่ด้วยกันกับพระเยซู และยืนยันว่าพระวาทะหรือพระเยซูนั้นทรงเป็นพระเจ้า เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะเปลี่ยนคำว่าพระวาทะเนี่ยเป็นพระเยซูคริสต์ได้เลยนะครับพระเยซู ดำรงอยู่ตั้งแต่ในปฐมกาลและพระเยซูทรงอยู่กับพระเจ้าและพระเยซู ทรงเป็นพระเจ้า อันนี้คือชัดเจนมากนะครับถ้าศาสนาใดก็ตามหรือลัทธิใดก็ตามที่โจมตี ว่าพระเยซูไม่ใช่เป็นพระเจ้านี่ผิดแล้ว เป็นคำสอนเทียมเท็จแล้ว เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากเพราะอะไรครับเพราะว่าหลายหลายครั้งทีเดียว หลายหลายศาสนาหรือหลายหลายลัทธิกลุ่มความเชื่อเนี่ยด้อยค่าพระเยซูลด ลด สภาพของพระเจ้าของพระเยซูนั้นลงมานะครับตรงนี้เองมันเกิดผลกระทบครับ เขาทำไมต้องลดค่าของพระเยซูลงมาจากความเป็นพระเจ้าเดี๋ยวเราเรียนต่อไปนี่เราจะรู้ครับว่า มันส่งผลกระทบต่อการไถ่ของพระเจ้า ส่งผลกระทบต่อชีวิตนิรันดร์ของเรา เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ไม่เชื่อว่าพระเยซูเป็น พระคริสต์เป็นพระเจ้าเป็นผู้ที่ถูกเจิมเป็นพระผู้ช่วยรอด ก็ไม่ได้ไปทางพระเยซูได้ครับ เพราะพระเยซูบอกว่าไปหาพระเยซูพระบิดาได้ต้องมาทางเราครับไม่มีทางอื่น เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับเป็นสิ่งที่สำคัญครับที่ผมอยากจะมุ่งเน้นนะครับว่า เราจะต้องปกป้องความเชื่อแต่ก่อนที่จะปกป้องความเชื่อของเรานั้นเราต้องเข้าใจความเชื่อของเราให้ดีซะก่อนครับว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ทีนี้ผมจะ ยกขอขอยกความพีนะครับว่าพระลักษณะของพระเจ้าเนี่ยประการแรกเมื่อกี้ยกไปแล้วก็คือพระเยซูทรงเป็นอยู่นิรันดร์กาลประการที่สองครับ ประการที่สองพระเยซูพระองค์ทรงเป็น ผู้ที่ไม่เปลี่ยนแปลง พระองค์ทรงดำรงอยู่ถาวรเป็นนิจคือไม่เปลี่ยนแปลงครับ เพราะฉะนั้นพระลักษณะประการที่หนึ่งคือ พระเยซู พระองค์ทรงอยู่ตั้งแต่นิรันดร์กาล และไม่เปลี่ยนแปลงเลย และนี่เป็นที่มาของความหมายของพระนามของพระเจ้าก็คือพระเยโฮวานั่นเอง คำว่าพระเยโฮวานะครับก็มีความหมายว่าดำรงอยู่ เป็นนิรันดร์กาลและไม่เปลี่ยนแปลง นี่คือความหมายของ คำว่าพระเยโฮวานะครับ ซึ่งถือว่าแท้จริงแล้วเนี่ยไม่ใช่เป็นพระนามของพระเจ้าแต่เป็นพระลักษณะของพระเจ้าที่ เรียกพระเยซูเรียกพระเจ้าว่าเป็นผู้ที่ไม่เปลี่ยนแปลงและเป็นผู้ที่ดำรงอยู่ตลอดนิรันดร์กาล และนี่คือความหมายพระเยซูนะครับและเมื่อความหมายพระเยซูอยู่ตรงนี้ นั่นหมายความว่าพระเยซูทรงเป็นใคร เทียบเท่ากับพระบิดาอยู่แล้วนะครับทรงเป็นพระเจ้าแบบพระยาเวห์อยู่แล้ว ครับอยากจะให้พวกเราได้มีโอกาสอ่านฮีบรูบทที่สิบสามข้อที่แปดนะครับเชิญอ่านพร้อมกันนะครับ พระเยซูคริสต์ทรงเหมือนเดิม
พระเยซูคริสต์ทรงเหมือนเดิมทั้งวานนี้และวันนี้
ทั้งวานนี้ และวันนี้และตลอดไปเป็นนิจ
และตลอดไปเป็นนิตย์
เห็นไหมครับ พระเยซูนะครับ ทรงสภาพของพระเจ้าไม่เปลี่ยนแปลงเลย ถาวรเป็นนิจครับ ประการที่สามครับ ประการที่สาม พระเยซูทรงมีฤทธานุภาพยิ่งใหญ่สูงสุด พระเยซูทรงมีฤทธานุภาพยิ่งใหญ่สูงสุด เรียกว่าสรรพานุภาพก็คือมีฤทธิ์อำนาจเหนือสรรพสิ่งทั้งหลายทั้งปวง ที่พระเจ้าทรงสร้าง มัทธิวบทที่ยี่สิบแปดข้อสิบแปดนะครับ พระเยซูทรงเข้ามาหาพวกเขา เสด็จเข้ามาใกล้แล้วตรัสกับพวกเขาว่า สิทธิอำนาจทั้งหมดในสวรรค์ก็ดีในแผ่นดินโลกก็ดีทรงมอบไว้แก่เราแล้วอันนี้คือพระคัมภีร์ที่ยืนยันว่าพระเยซูนั้นทรงไว้ซึ่งสิทธิอำนาจฤทธานุภาพยิ่งใหญ่สูงสุดนะครับ พระลักษณะประการที่สี่นะครับ พระเจ้าพระเยซูทรงรอบรู้ทุกสิ่งครับ เรียกว่าทรงสัพพัญญู นะครับในพระธรรมยอห์นบทที่ยี่สิบเอ็ดข้อสิบเจ็ดครับ เชิญอ่านพร้อมกันนะครับ พระองค์ตรัสกับเขาทั้งครั้งที่สามว่าซีโมนบุตรยอห์นเอ๋ยท่านรักเราหรือ เปโตรเสียใจมากที่พระองค์ตรัสถามเขาครั้งที่สามว่าท่านรักเราหรือเขาจึงทูลพระองค์ว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์ทรงทราบทุกสิ่งพระองค์ทรงรู้ดีว่าข้าพระองค์รักพระองค์ พระเยซูตรัสกับเขาว่าจงเลี้ยงดูแกะของเราเถิด บรรทัดแรกพี่น้องเห็นไหมครับพระเยซู ถูกเรียกว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าและพระองค์ทรงทราบทุกสิ่งครับ นะครับพระองค์ทรงทราบทุกสิ่ง ประการที่ห้านะครับ พระเยซูพระเจ้าทรงสามารถสถิตอยู่ทั่วทุก หนแห่ง นั่นคือการที่เรียกว่าสากลสถิตนะครับสากลสถิต ในมัทธิวบทที่ยี่สิบแปดข้อยี่สิบนะครับที่เราได้อ่านไปแล้วนะครับ เชิญอ่านพร้อมกันใหม่ครั้งนะครับ และสอนพวกเขาให้ถือรักษาสิ่งสารพัด ที่เราสั่งพวกท่านไว้และนี่แน่เราจะอยู่กับท่านทั้งหลายเสมอไปจนกว่าจะสิ้นยุคหมายความว่าอยู่ทั่วทุกหนทุกแห่งอยู่ได้ตลอด นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ ทำให้เรามั่นใจว่าพระคัมภีร์ซึ่งเป็นพระวจนะของพระเจ้าที่พระเจ้าได้ทรงสำแดงและเปิดเผย ให้กับพวกเราทั้งหลาย บัดนี้ได้ส่องสว่างเข้ามาทำให้เกิดความเข้าใจว่า พระเยซูทรงเป็นพระเจ้าแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยลักษณะหรือพลักษณะห้าประการที่เราได้เรียนรู้ไปแล้วนะครับ ประการแรกคือพระองค์ทรงเป็นอยู่นิรันดร์กาลประการที่สองคือพระองค์ไม่เปลี่ยนแปลงประการที่สามคือพระองค์มีฤทธานุภาพสูงสุดประการที่สี่คือพระองค์ทรงสัพพัญญูรอบรู้ทุกสิ่งทุกอย่างและประการที่ห้า พระองค์ทรงสถิตทั่วทุกแห่งหน เอาละครับตรงนี้ครับเป็นจุดที่ผมจะขอทบทวนเพราะว่าเราจะต้องย้ำพูดซ้ำย้ำทวนเสมอนะครับว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้าครับ ต่อไปครับเราจะมาดูว่า พระราชกิจของพระเจ้าพระเยซูนั้น พระองค์ทรงปฏิบัติพระราชกิจอย่างไรบ้าง มีอะไรบ้างครับที่พระเยซูทำ แล้ว เป็นงานของพระเจ้าเท่านั้นที่จะทำได้ นะครับมนุษย์ธรรมดาทำไม่ได้ เอานะครับลองดูนะครับประการแรกครับเราดูด้วยกันครับ ประการแรกครับพระเจ้าพระเยซูให้อภัยโทษได้ ยกโทษได้ครับ แท้จริงแล้วเนี่ยมีแต่พระเจ้าเท่านั้นใช่ไหมครับที่ยกโทษได้ แต่ขณะที่พระเยซูดำเนินชีวิตอยู่ของพระองค์เนี่ยพระชนชีพของพระองค์อยู่ในโลกเนี่ย พระเยซูยกโทษให้ผู้หญิงที่เป็นผู้หญิงทำบาปเป็นผู้หญิงชั่ว พระเยซูบอกกับผู้หญิงว่าจงไปเป็นสุขเถิดบาปของเจ้าได้รับการยกโทษแล้ว ตรงนี้มีหลายคนว่าพระเยซูเป็นตัวแทนของพระเจ้าพระเยซูก็ยกโทษแทนพระเจ้าแต่ไม่ใช่ครับพระเยซูพูดชัดเจนเลยว่า บาปของเจ้าถูกยกแล้ว นะครับให้เรามาดูครับมัทธิวบทที่เก้าข้อที่หกเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่แสดงถึงการ อภัยโทษบาปของพระเยซูซึ่งเป็นพระราชกิจของพระเจ้าเท่านั้น แล้วพระเยซูทำอย่างนี้ครับ เชิญอ่านพร้อมกันนะครับ ทั้งนี้เพื่อให้ท่านรู้ว่าบุตรมนุษย์มีสิทธิอำนาจในโลกที่จะอภัยบาปได้ พระองค์จึงตรัสสั่งคนง่อยว่าจงลุกขึ้นยกที่นอนกลับไปบ้านของท่าน ตรงนี้ พระธรรมมัทธิวนะครับผู้เขียนมัทธิว ก็คือท่านมัทธิวท่านเป็นอัครสาวกท่านเป็นสาวกพระเยซูท่านเขียนชัดเจนครับบุตรมนุษย์มีสิทธิอำนาจในโลกเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าพระเยซูพูดเองว่าบุตรมนุษย์ก็คือหมายถึงพระเยซูเองนะครับมีสิทธิอำนาจในโลกที่จะอะไรครับอภัยโทษ อภัยโทษคืออภัยบาปได้ นั่นคือประการแรกครับ ประการต่อไปครับ พระเยซู พระเจ้าทรงเป็นพระผู้สร้าง ทรงเป็นพระผู้สร้าง ในพระธรรมยอห์นบทที่หนึ่งข้อที่สามนะครับ เชิญอ่านพร้อมกันนะครับ พระเจ้าทรงสร้างสรรพสิ่งขึ้นมาโดยพระวาทะ และบรรดาสิ่งที่เป็นอยู่นั้นไม่มีสักสิ่งเดียวที่เป็นอยู่นอกเหนือพระวาทะ พระคัมภีร์พูดชัดเห็นไหมครับพี่น้องครับพระเจ้าทรงสร้างสิ่งสารพัดหรือสรรพสิ่งขึ้นมาโดยใครครับโดยพระเยซูนั่นเอง เพราะเราเรียนรู้ไปแล้วครับตั้งแต่ตอนต้นว่าเราสามารถเปลี่ยนคำว่าพระวาทะ เป็นพระเยซูได้เพราะ พระคัมภีร์ในพระธรรมยอห์นบทที่หนึ่งนั้นบอกชัดเจนครับ พระเจ้าทรงสร้างสรรพสิ่งขึ้นมาโดยพระเยซู เห็นไหมครับนะนั่นหมายความว่าพระเยซูทรงไว้ซึ่งความเป็นพระเจ้าเพราะพระเยซู ทำงานของพระเจ้านั่นเอง ในการทรงสร้าง ประการที่สามครับ ประการที่สามก็คือพระเยซูพระเจ้า จะทรงพิพากษา พิพากษาลงโทษครับ การพิพากษาเนี่ยเป็นงานของพระเจ้าเท่านั้น แต่พระเยซูพระเจ้า บอกว่าพระองค์ทรงเป็นผู้พิพากษาครับ ผมจะอ่านให้ฟังนะครับในพระธรรมยอห์นบทที่ห้าข้อยี่สิบเจ็ด ยอห์นบทที่ห้าข้อยี่สิบเจ็ดนะครับ และทรงให้พระบุตรมีสิทธิอำนาจที่จะทำการพิพากษาเพราะพระองค์ทรงเป็นบุตรมนุษย์ ตรงนี้เนี่ยถ้าเราอ่านแล้วเนี่ยอาจจะพบว่ามันย้อนแย้งกันเพราะอะไรครับเพราะว่าถ้าเป็นบุตรมนุษย์เนี่ยก็คือความเป็นมนุษย์ของพระเยซูเนี่ยทำไมพระเยซูจึงจะพิพากษาได้ คำตอบก็คือว่าพระเยซูเป็นมนุษย์ครับ พระเยซู สามารถที่จะไม่มีบาปได้ ในเมื่อมนุษย์ที่สามารถไม่มีบาปได้ ก็จะเข้าใจว่าแท้จริงแล้วเนี่ยพระเจ้าสร้างมนุษย์ขึ้นมาเนี่ยสามารถที่จะไม่ทำบาปได้ไม่มีบาปได้ แต่ในขณะเดียวกันที่พระเยซูทรงเป็นพระเจ้าเนี่ย พระเยซูก็สามารถที่จะพิพากษาโทษลงโทษมนุษย์ได้ เพราะอะไรครับเพราะว่ามนุษย์ไม่มีข้ออ้างเลยครับ ว่าเออฉันเกิดมาเป็นคนบาป ฉันต้องทำบาปอยู่ดีฉันเกิดมาเป็นคนบาปฉันไม่สามารถที่เอาชนะบาปได้ แต่พระเยซูพี่น้องครับพระเยซูเกิดมาเป็นมนุษย์ และพระเยซูไม่มีบาปครับ เพราะฉะนั้นคือสิ่งที่ทำให้เราเข้าใจว่า ในความเป็นมนุษย์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และในความเป็นพระเจ้าแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พระเยซู ทำหน้าที่ของพระเจ้าคือพิพากษาได้ ประการต่อไปครับ พระเยซูพระเจ้าทรงดูแลพิทักษ์รักษา ในพระธรรมฮีบรูบทที่หนึ่งข้อที่สามครับ พระธรรมฮีบรูบทที่หนึ่งข้อที่สามครับเชิญอ่านพร้อมกันนะครับ พระบุตรทรงเป็นแสงสว่างแห่งพระสิริของพระเจ้า ทรงมีแก่นแท้เดียวกับพระเจ้า ทรงค้ำจุนสิ่งทั้งปวงไว้ด้วยพระวจนะอันทรงฤทธานุภาพของพระองค์ เมื่อพระองค์ทรงชำระบาปทั้งหลายแล้ว ก็ประทับเบื้องขวาของพระเจ้าสูงสุด ทรงผดุงสรรพสิ่งไว้ด้วยพระดำรัสอันทรงฤทธานุภาพของพระองค์ ตรงนี้พูดชัดเจนนะครับ การผดุง ภาษาอังกฤษใช้คำว่า sustain Sustainable ก็คือความยั่งยืนเวลาที่เราพัฒนา <coughs> สังคมนะครับประเทศชาติเนี่ยเราต้องการความยั่งยืน ความยั่งยืนนั้น ก็จะต้อง มีเขาเรียกว่าฝ่าย maintenance นะครับก็คือฝ่ายที่จะรักษา สิ่งที่ดีอยู่แล้วนะให้ดีต่อไปเรื่อยๆ เช่นต้องรักษาความสะอาด ถ้ามีอะไรเสื่อมก็ต้องซ่อม เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ครับคือการผดุงไว้ ซึ่งสรรพสิ่งทั้งหลาย ผู้ที่ผดุงเนี่ยครับ ต้องเป็นพระเจ้า งานของการผดุงของการ sustain เนี่ย นะครับเป็นงานของพระเจ้าโดยเฉพาะ พระเยซูเอง ในพระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่า พระบุตรคือรัศมีเจิดจ้าของพระเจ้าทรงผดุงสรรพสิ่งไว้ด้วยพระดำรัสอันทรงฤทธานุภาพ นั่นหมายความว่าพระเยซูพระบุตรของพระเจ้าเนี่ยนะครับคำว่าบุตรนั้นมาแปลว่ามาจากพระเจ้า พระบิดาส่งพระเยซูลงมาเท่านั้นเองนะไม่ได้เป็นบุตรในฐานะที่ต้องเป็นแม่ต้องมีพ่อไม่ใช่ครับ แต่บุตรของพระเจ้าแปลว่าพระเยซูมาจากพระเจ้า ฉะนั้นพระเยซูดำรงความเป็นพระเจ้า พระเยซูผดุงซึ่งสรรพสิ่งทั้งหลายที่พระเจ้าทรงสร้าง ต่อไปนะครับ พระเยซูพระเจ้าทรงได้รับพระเกียรติและสง่าราศีครับ คือพระเยซูเนี่ยเป็นผู้ที่ เราสรรเสริญนมัสการได้ แท้จริงแล้วนะครับไม่มีใครจะสามารถรับการสรรเสริญจากมนุษย์ได้เว้นไว้แต่พระเจ้าองค์เดียว แต่พระเยซูพระองค์ ได้ทรงบอกว่าพระองค์เองสามารถที่จะรับการนมัสการรับการสรรเสริญจากมนุษย์ได้ พี่น้องลองดูนะครับในพระธรรมยอห์นบทที่ห้าข้อยี่สิบสอง พระธรรมยอห์นบทที่ห้าข้อยี่สิบสอง ยี่สิบสามนะครับเราจะอ่านพร้อมกันครับ เพราะว่าพระบิดาไม่ทรงพิพากษาใคร แต่ทรงมอบการพิพากษาทั้งสิ้นไว้กับพระบุตร เพื่อทุกคนจะได้ถวายพระเกียรติแด่พระบุตรเหมือนที่พวกเขาถวายเกียรติแด่พระบิดา คนไหนไม่ถวายพระเกียรติแด่พระบุตร คนนั้นก็ไม่ถวายพระเกียรติแด่พระบิดาผู้ทรงใช้พระบุตรมา อันนี้ชัดเจนนะครับ ใครก็ตามที่ถูกพระเจ้าใช้ แล้วพระเจ้าบอกว่าให้ถวายเกียรติคนนั้นน่ะ และคนนั้นจะไม่เป็นพระเจ้าได้ยังไงครับให้สามารถรับการสรรเสริญรับการยกย่องรับการนมัสการได้ นั่นแปลว่าอะไรครับนั่นแปลว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้าพระเยซูได้รับพระเกียรติและพระสง่าราศี โดยมีพระบิดาเจ้าเป็นผู้ที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า endorse ก็คือพระองค์ทรงอยู่พระพระบิดาทรงอยู่เบื้องหลังนะครับแล้วก็บอกว่านี่คือพระเจ้าพระเยซูเป็นพระเจ้า พระคัมภีร์อีกตอนหนึ่ง นะครับพระคัมภีร์อีกตอนหนึ่งในฮีบรูบทที่หนึ่งข้อที่หกนะครับ ฮีบรูบทที่หนึ่งข้อที่หกนี่ชัดเจน ชัดเจนแจ่มแจ้งเลยนะครับเชิญอ่านพร้อมกันนะครับ และอีกครั้งหนึ่งเมื่อพระองค์ทรงนำพระบุตรหัวปีนั้นเข้ามาในโลก ก็ตรัสว่า ให้ทูตสวรรค์ทั้งหมดของพระเจ้ากราบนมัสการพระบุตร ถ้าพระบุตรไม่ได้เป็นพระเจ้านะ ทูตสวรรค์จะกราบนมัสการพระบุตรได้ยังไงครับ พี่น้องเห็นไหมครับพี่น้องมั่นใจไหมครับเห็นแล้วหรือยังว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้าครับ เพราะอะไรเพราะว่าในพระคัมภีร์ฮีบรูบอกว่าพระเจ้าตรัสว่าให้เหล่าทูตสวรรค์ทั้งสิ้น ของพระเจ้านมัสการพระบุตรชัดเจนครับ และนี่คือ เราจบลงเรื่องของ พระพระเยซูเป็น พระเจ้าแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับพี่น้อง นี่คือสิ่งที่เราจะต้องเข้าใจให้ถ่องแท้และปกป้องความเชื่อของเราได้ นะครับ ครับพี่น้องครับด้วยความจำกัดเรื่องเวลาซึ่งไม่อยากให้ยาวเกินไปนะครับขอเชิญพี่น้องติดตามต่อในวันพรุ่งนี้และวันต่อๆไปนะครับสวัสดีครับขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านครับ